จะกินกาแฟกระติกน้ำเสีย กดไม่ลงนะครับ น้ำไม่ออก น้ำมี แต่กดไม่ลง แล้วเราไปตัวนี้สังเกตนี่มันเหมือนจะหลุดออกมานะเหมือนจะหลุดออกมา ลองใส่ก็ ยังกดไม่ลง น่าจะมีอะไร ผิดปกติ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก่อนอื่น ไอ้รุ่นนี้ผมเห็นเงี่ยงล็อกตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ กล้องอาจจะอันนี้นิดนึงนะครับ เพราะมัน ต้องแกะไปด้วย ไงวะเนี่ย โอ้ย อ๋อ เดี๋ยว ต้องดันไปข้างหน้า ดัน วางมือถือแป๊บนึงนะ ก็ขันน็อตนี่ออกมาก่อน ซ่อมกระติกน้ำ กินกาแฟไม่ได้กิน ลองแกะมันดูซะเลย อ๋อ นี่ไง นี่สังเกตนะเวลาผมถอดออกมาเนี่ย เห็นไหมว่ายางมันหลุดลงมา ก็ใส่กลับไปที่เดิม เวลาใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ก็จะ ด้านข้าง อย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าที่เข้าทาง มาต่อครับ ตกลงไอ้ขอบยางตรงนี้มันใส่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงครับถ้าใส่กลับด้านตรงเนี้ยมันจะใส่ไม่ลง ตอนนี้พอใส่ลงปุ๊บก็ลองกดดูครับ ลมออกครับ กดแล้วก็ลองเอามือตรงนี้ครับ ก็ลมก็ออกใช้ได้ตามปกติ ครับก็ตอนนี้ประกอบเข้าไปหลังจากถอด ตัวนี้ออกมาแล้ว ก็ทำการปรับขอบให้เข้าที่เข้าทางนะว่าขอบมันทำผลิตมาแล้วตัวนี้นะน่าจะ ไม่ลงรูปเท่าไหร่ก็ปรับ ให้มันเข้าที่เข้าทาง เวลาขันน็อตไปก็ไม่ยากนะครับ มีตำแหน่งบอกชัดเจน มีรูบอกชัดเจนครับว่าเห็นไหมว่าเวลาใส่ประกอบเขาก็มีรูตรงนี้บอกชัดเจน ก็ใส่เข้าไป ระหว่างการถ่ายถ้ามือถือไม่ตกลงไปข้างในก็คงไม่เป็นไรนะครับข้างในมีน้ำอยู่ ด้วยความขี้เกียจเทน้ำ ดูครับก็ขันน็อตเข้าไป3ตัว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ผมต้องรื้อข้างล่างอะ เป็นการรื้อไอ้กระติกน้ำร้อนครั้งแรกในชีวิตเนี่ย โอเคมันออกไหมเนี่ย ลมดี แต่ไม่ออกเหมือนเดิม เวรกรรม เอาโตลองเอามืออังนี่ลมออกป่ะมีลมออกป่ะ มีไหม แสดงว่า <laughs> อาการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ช่องลมแล้วช่องลมเข้าปกติ มันน้ำไม่ไหลผมต้องแกะข้างล่างนะครับขอสต็อปก่อนเดี๋ยวมาทำต่อ มาถ่ายกันต่อไอ้เครื่อง อันนี้ครับตอนนี้ ผมแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ตอนนี้กดออกแล้วครับเมื่อกี้ก็ เหตุผลที่มันไม่ออกเนี่ยตอนแรก นะผมสรุปก่อน ตอนแรกเนี่ย ก็ไอ้นี่มันขอบยางเนี่ย มันเสียรูปก็เลยแกะ น็อต3ตัวตรงนี้นะครับสรุปให้นะครับ แล้วก็ ใส่ขอบยางให้ดีดูร่องดูอะไรตามที่คลิปแรกๆแล้วก็ส่วนในข้างล่างเห็นรูข้างล่างน้ำข้างเนี่ยครับข้างล่าง มันตันได้แล้วก็โอ้ย แล้วก็เปิดก๊อกน้ำ สังเกตนะผมเวลาผมเปิดก๊อกน้ำเนี่ยสายยาง ยัดเข้าไปรูเนี่ย เห็นไหมสายยางยัดเข้าไปรูเนี่ยมันก็จะไหลออกเลย เป็นการเขาเรียกว่า นะครับเอานี้ยัดเข้าไปมันก็จะออก ทำให้ เขาเรียกว่าเผื่อมีอะไรอุดตัน เอาใช้แรงดันน้ำดันออกแล้วก็ ประกอบเข้าไปก็ใช้งานได้ตามปกติครับตอนนี้ ไม่ว่าใช้งานได้ ก็แกะตามคลิปแรกๆที่ผมวันนี้ไว้ให้นะครับ ถ่ายเก็บไว้ให้วันนี้ก็คือการแกะ เครื่องทำน้ำอุ่นครั้งแรกในชีวิต พอได้ครับพอได้ บางอย่างทำเองได้ก็ลองดูครับก็โอเคครับ สรุป ก็คือ ปรับตรงนี้ให้ลมออกแรงๆนะครับลูกยางเลยอาจจะหลุดก็ทำให้เข้าที่เข้าทางก็เรียบร้อยนอกนั้นก็ส่วนรูข้างล่างก็ใช้แรงน้ำอัดเข้าไป มันก็จะออกตรงนี้ทำให้มันโล่งก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ